สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่องของดี แชนแนล อีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะรับชมวิดีโอนะครับ ขอเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะนำเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้ยอดนิยมในปัจจุบันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่กำจัดสารพิษนะครับ พวกแอมโมเนีย พวกไนไตรท์พวกฟอร์มาลดีไฮด์ได้ดีนะครับ ในตัวอาคารนะครับ ตัวนี้ชื่อต้น เดหลีจักรพรรดิครับ เดหลีจักรพรรดินะครับ ต้นนี้ต้นขนาดปานกลางครับ ใบอย่างนี้ครับ ใบสีเขียวนะครับ ก้านใบก็เขียวนะครับ ต้นนี้โตเต็มที่ได้สูงเกือบ 2 เมตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับ ต้นนี้คือต้นเดหลีจักรพรรดิครับ ลักษณะใบอย่างนี้นะครับ ลักษณะลำต้นนะครับ ครับ มีใบโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าไปเจอตัวนี้อย่าลืมนะครับ เดหลีจักรพรรดิสวยงามมากครับ สวัสดีครับ